พี่น้องมึงเนี่ย อุ้ย ยางมามาขอพอดีจ้ะ เป็นเห็ดปวกน้ำแกงเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้องสังเกตบ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้องนี่ เห็ดเพิ่งกะลายจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะดอกมันดำจ้ะพี่น้อง พี่ โอ้ย โอ้เห็ดปวกปะนี่ เห็ดปวกเอ้า โอ้พี่เห็ดปวกโอ้ย พาดพี่น้อง คัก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  เห็ดปวกพี่น้องมังเนี่ย เอาตัวนี้เด้อจะพี่น้องสิขึ้น นี่ก็เป็นคลิปของวันที่ สองกรกฎาคมเด้อจะพี่น้อง ทั้งเห็ดปวกเห็ดไอ้ ผึ่งขลายจ้า เห็ดปวกออกจ้ะพี่น้อง มึงนี่ล่ะ เห็ดปวกจ้ะเห็ดปวก คักคักคัก
จะพี่น้อง
โอ้ยเบิ่ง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  เห็ดปวกยังมาออกเป็นหย่อมบาดนี้เอ้ยพี่แม่นเบิดเด้อจ้ะพี่ นี่